The Legend of Futian ตอนที่ 2787 เขาสามารถหลบหนีได้หรือไม่ เย่ฟู่เทียนใช้ความคิดจากนั้นร่างของเขาก็หายไปจากจุดนั้นดูเหมือนว่าเขาพร้อมที่จะหลบหนี ความเด็ดขาดเช่นนี้ทำให้จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ทั้งห้าประหลาดใจเย่ฟู่เทียนจะหนีออกมาโดยไม่ใส่ใจชีวิตของคนพวกนี้จริงๆหรือ สิ่งนี้ไม่เหมาะกับบุคลิกของเย่ฟู่เทียนมิฉะนั้นเขาอาจจะทำสิ่งนี้ในส่วนเซี่ยวซีเหวยในตอนนั้นเป็นที่ชัดเจนว่าเย่ฟู่เทียนต้องการใช้การหลบหนีของเขาเพื่อให้พวกเขาไล่ตามเขาและให้โอกาสแก่ผู้ฝึกตนของพระราชวังจักรพรรดิเย่ที่จะอยู่รอด หนีได้ไหมพวกเขาเยาะเย้ยอย่างเย็นชามีจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่5คนอยู่ที่นี่และเย่ฟู่เทียนยังต้องการหลบหนีอยู่หรือ แล้วถ้าเขาใช้ความเร็วได้ล่ะ ในทันทีร่างของเย่ฟู่เทียนก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งในความว่างเปล่าพลังศักดิ์สิทธิ์ของรัฐสงครามได้สร้างแคว้นในห้องโถงที่ปิดผนึกพระราชวังจักรพรรดิเย่แสงศักดิ์สิทธิ์ที่สวยงามสว่างไสวในท้องฟ้าโดยรอบนี้คือรัฐสงครามความเร็วสามารถข้ามระยะทางใดก็ได้แต่ไม่สามารถเปิดแคว้นได้ อาณาเขตนี้ถูกปิดผนึกหากเย่ฟู่เทียนต้องการใช้ความเร็วเพื่อปลดปล่อยและหลบหนีเขาจะต้องทำลายแคว้น ด้วยด้านหลังตรงเย่ฟู่เทียนขึ้นไปอีกเขากลายเป็นสายฟ้าแลบร่างศักดิ์สิทธิ์ของเขาดูเหมือนจะก้าวไปข้างหน้าราวกับดาบและมันกระทบกับรัฐสงครามโดยตรงมีเสียงอู้อี้และรัฐสงครามก็แตกแต่ก็ไม่แตก จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ของรัฐสงครามเหลือบมองเย่ฟู่เทียนและก้าวไปข้างหน้าเขาเพิกเฉยต่อซีชิเหยาที่ต้องการหยุดเขาเธอไม่ใช่คู่ควรของเขา ซีชิเหยามองขึ้นไปที่ห้องโถงใหญ่เย่ฟู่เทียนยังคงโจมตีรัฐสงครามแต่แล้วรัฐสงครามจักรพรรดิก็มาถึงเขาชี้ไปข้างหน้าโดยไม่ทำอะไรเลยและกำลังจะฆ่าเย่ฟู่เทียน ร่างกายของเย่ฟู่เทียนส่องประกายอย่างเจิดจ้าแสงศักดิ์สิทธิ์สีเขียวล้อมรอบเขาเขาผลักดาบศักดิ์สิทธิ์ลงเพื่อตอบโต้แรงของนิ้วแต่แล้วดาบศักดิ์สิทธิ์ก็แตกและแยกออกจากศูนย์กลางรัฐสงครามพลังศักดิ์สิทธิ์นั้นไม่สามารถทำลายได้และไม่สามารถทำลายได้ มันผ่านดาบศักดิ์สิทธิ์โดยตรงแทงร่างกายของ เย่ฟู่เทียน ทันใดนั้นเย่ฟู่เทียนยังคงส่งเสียงฮึดฮัดแม้ว่าเขาจะสร้างร่างกายศักดิ์สิทธิ์พลังศักดิ์สิทธิ์แทรกซึมพลังศักดิ์สิทธิ์ของเขาพุ่งเข้าสู่ร่างกายของเย่ฟู่เทียนร่างของเขาหายไปจากจุดนั้นและปรากฏขึ้นอีกครั้งที่อื่นด้วยอุจจาระแต่เขายังคงกระอักเลือดออกมาเต็มปาก เจ้าเป็นมนุษย์แต่ก็ยังฝันที่จะเขย่าเทพเจ้า จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ของรัฐสงครามพูดอย่างเมินเฉยเสียงเย็นเยียบของเขาเต็มท้องฟ้าเสียงของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่สามารถบูมไปทั่วโลกเหมือนกับกฎเส้นทางอันยิ่งใหญ่ มันทำให้หัวใจของผู้คนนับไม่ถ้วนเต้นและดังก้องในแก้วหูของพวกเขา มนุษย์ผู้ใฝ่ฝันที่จะเขย่าเทพเจ้าเป็นภาพลวงตา คำพูดเหล่านี้เต็มไปด้วยความเย่อหยิ่งที่ทนไม่ได้ พลังศักดิ์สิทธิ์ของรัฐสงครามเริ่มไหลผ่านร่างกายของเขาลำแสงสีทองอันศักดิ์สิทธิ์นับไม่ถ้วนนวลรอบร่างของเขาราวกับว่าเขากำลังแปลงร่างเป็นเทพที่แท้จริงแม้ว่าเขาจะไม่ถึงจุดสุดยอดตั้งแต่กลับมาแต่เขาก็ยังเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ที่กลับมามนุษย์จะเป็นคู่ของเขาได้อย่างไร ไม่มีใครหยุดเขาได้บรรดาผู้ที่สามารถต่อสู้ไม่สามารถแม้แต่จะโจมตีแม้แต่ครั้งเดียวพวกเขาไม่สามารถหยุดการโจมตีของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ทั้งห้าได้แม้แต่หลิงหลงผู้แข็งแกร่งที่สุด เมื่อเห็นฉากนี้พระราชวังจักรพรรดิเย่จมลงในอารมณ์แห่งความสิ้นหวังผู้ฝึกตนที่แข็งแกร่งจากห้าตระกูลเทพโบราณเฝ้าดูทุกอย่างจากด้านหลังดวงตาของพวกเขากวาดสายตาไปที่ผู้ฝึกตนของพระราชวังเย่ ผลลัพธ์นี้ถูกกำหนดไว้แล้วเมื่อเย่ฟู่เทียนกลายเป็นศัตรูของพวกเขาในตอนนั้นเทพเจ้าพวกเขากลับมาแล้วและตระกูลเทพโบราณจะฟื้นคืนชีพกลับสู่ความสดใสของสมัยโบราณ เย่ฟู่เทียนเป็นก้าวย่างของพวกเขาและสิ่งแรกที่พวกเขาจะกวาดล้างตระกูลเทพโบราณทั้งห้าจะก้าวข้ามศพของเย่ฟู่เทียนเพื่อประกาศการกลับมาของพวกเขา ในยุคปัจจุบันจักรพรรดิทั้งหกได้ตกลงกันโดยปริยายว่ายุคแห่งเทพเจ้ามาถึงแล้วจากนั้นจะไม่มีข้อกังวลอื่นใด ในความสิ้นหวังนี้ผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาบางคนถึงกับน้ำตาไหลนี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวังเมื่อได้เห็นพระเจ้าของพวกเขาเย่ฟู่เทียนอดกลั้นเช่นนี้จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ทั้งห้าเสด็จมาเพื่อโลหิตใครสามารถต่อสู้กับพวกเขา ซีชิเหยามองขึ้นไปบนท้องฟ้ารัศมีที่น่าสะพรึงกลัวพุ่งออกมาจากร่างกายของเธอราวกับว่าร่างกายของเธอกำลังไม่เส้นแสงพุ่งเข้าใส่ดาบแห่งหยาดฝนการแสดงออกขององค์เธอเปลี่ยนไปอย่างเจ็บปวดและร่างกายของเธอก็สั่นสะท้านร่างกายของเธอจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์และดาบแห่งหยาดฝนนั้นเริ่มสะท้อนและรวมเข้าด้วยกัน ดาบที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นจะไหลในดาบสวรรค์แห่งหยาดฝนแสงศักดิ์สิทธิ์ไหลราวกับว่าพลังศักดิ์สิทธิ์แผ่ออกมาจากดาบศักดิ์สิทธิ์ พลังบางอย่างถูกปลุกขึ้นภายในดาบศักดิ์สิทธิ์ โอ้จักรพรรดิหยวนซีมองไปในทิศทางของซีชิเหยาพวกเขาอ่อนไหวมากและสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของซีชิเหยาอย่างเป็นธรรมชาติเธอกำลังพัฒนาดาบแห่งหยาดฝนของเธอก็พัฒนาขึ้นเช่นกัน ซีชิเหยาก็มาจากตระกูลเทพโบราณเช่นกันเธอมาจากพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกและมีมรดกของพระเจ้าโบราณนี้เป็นความคล้ายคลึงกันระหว่างพวกเขา นอกจากนี้ซีชิเหยายังเป็นที่รู้จักในฐานะผู้ฝึกตนที่เหมาะสมที่สุดสำหรับมรดกของจักรพรรดิตะวันตกข่าวลือนี้ได้รับรู้เมื่อหลายปีก่อนซีชิเหยาถูกกำหนดให้เป็นเทพธิดาแห่งพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกมานานแล้วและจะปกครองพระราชวังในอนาคต ความเข้ากันได้ของเธอสำหรับมรดกของจักรพรรดิตะวันตกนั้นเหนือกว่าผู้ฝึกตนในพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกในอดีตในฐานะเทพเจ้าในสมัยโบราณพวกเขาเข้าใจดีว่ามันหมายถึงอะไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ที่พลังบางอย่างกำลังตื่นขึ้นภายในซีชิเหยาดูเหมือนว่าพวกเขาจะเข้าใจอะไรบางอย่าง ดูเหมือนว่าเทพเจ้าโบราณอีกองค์กำลังกลับมาอย่างไรก็ตามซีชิเหยาค่อนข้างเข้มงวดในตัวเองที่จะไปถึงขั้นตอนนี้เธอไม่สนใจตัวเองอีกแล้วเหรอ รุ่นน้องของพวกเขาไม่เชื่อฟังมากนัก เมื่อซีชิเหยาแหงนมองท้องฟ้าดวงตาของเธอก็เปลี่ยนไปพวกเขาแตกต่างจากเมื่อก่อนราวกับว่านั่นคือดวงตาของจักรพรรดิตะวันตกที่แท้จริง จักรพรรดิหยวนซียกมือขึ้นและพลังแห่งการลงโทษจากสวรรค์ก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าเหนือซีชิเหยาแต่ซีชิเหยาเคลื่อนไหวไปพร้อมๆกันกลายเป็นภาพเบลอและหายวับไปดาบแห่งหยาดฝนแทงทะลุเข้าไปและเจาะเข้าไปถึงการก่อตัวของการลงโทษจากสวรรค์ที่ไม่สมบูรณ์ จักรพรรดิหยวนซีเงยหน้าขึ้นมองขมวดคิ้ววินาทีต่อมาซีชิเหยาโจมตีรัฐสงครามด้วยดาบเทพสายฝนดาบเล่มนี้ดูไม่แข็งแรงนักและไม่มีแรงสั่นสะเทือนใดๆราวกับเม็ดฝนจำนวนนับไม่ถ้วนที่ตกลงมาแต่มีรูปปรากฏขึ้นในรัฐสงครามถูกเม็ดฝนทะลุทะลวงแล้วก็พังทลายลงมา อันที่จริงดาบยังคงพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องมันแทงทะลุท้องฟ้าเหนือพระราชวังจักรพรรดิเย่ทำให้เกิดช่องเปิดในพระราชวังจักรพรรดิเย่ ไปซีชิเหยาตะโกนเย่ฟู่เทียนปล่อยความเร็วของเขาและร่างกายของเขาก็หายไปเขาเป็นเป้าหมายของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ทั้งห้าดังนั้นเขาจึงต้องออกจากพระราชวังจักรพรรดิเย่มิฉะนั้นผู้ฝึกตนคนอื่นๆจะได้รับผลกระทบ ไปไหนจักรพรรดิแห่งสวรรค์เจียงมองขึ้นไปที่ร่างที่หายไปด้วยจิตใจของเขาร่างกายของเขาก็หายไปจากจุดที่ไม่มีรอยด่างพร้อย รัศมีของตระกูลพุทธเป็นหนึ่งในเทคนิคศักดิ์สิทธิ์ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกมันไร้ร่องรอยแต่ก็ไม่แพ้ใครไม่มีเทคนิคที่ไม่สามารถเอาชนะได้อย่างแท้จริงในโลกนี้ระดับการฝึกฝนเป็นพื้นฐานสำหรับทุกสิ่ง พวกเขายังไม่ได้ฟื้นความสามารถจากเมื่อก่อนแต่พวกเขายังคงเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่เย่ฟู่เทียนจะหนีจากมือของพวกเขาได้อย่างไร จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ทั้งห้าหายตัวไปพร้อมกัน The Legend of Futian ตอนที่ 2788 การโจมตีที่รุนแรง จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ทั้งห้าปรากฏตัวในสถานที่ต่างๆบนท้องฟ้านอกพระราชวังจักรพรรดิเย่ม่านแสงปรากฏขึ้นในโดมของท้องฟ้าบังท้องฟ้าและครอบคลุมพื้นที่อันกว้างใหญ่ ร่างของเย่ฟู่เทียนก็ปรากฏขึ้นในอวกาศเช่นกันเขาไม่สามารถจากไปท้องฟ้าและผืนดินอันกว้างใหญ่ถูกล็อกไว้อีกคนหนึ่งสามารถครอบคลุมระยะทางได้มากกว่าด้วยความคิดมากกว่าที่เขาจะสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยความเร็วนี่คือเจตจำนงของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ ร่างต่างๆพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าจากด้านล่างผู้ฝึกตนของพระราชวังจักรพรรดิเย่ต่างก็เดินทางมาที่นี่เช่นกัน เมฆเปลี่ยนไปบนท้องฟ้ารัศมีอันน่าสะพรึงกลัวของเส้นทางอันยิ่งใหญ่กลิ้งไปมาแสงศักดิ์สิทธิ์สีเขียวปกคลุมท้องฟ้าและดวงอาทิตย์เย่ฟู่เทียนจ้องไปที่ห้าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่สัมผัสได้ถึงพลัง ทั้งห้ายืนอยู่คนละทิศละทางและร่างกายของพวกเขาต่างก็มีความรู้สึกที่แตกต่างกันมากแต่ก็ยังมีความคล้ายคลึงกันพวกเขาทั้งห้ากลายเป็นร่างกายที่รวมกันเป็นหนึ่งเดียวทำให้เย่ฟู่เทียนรู้สึกว่าพวกเขาได้แยกโลกและพื้นที่นี้กลายเป็นกองกำลังอิสระ แต่ละคนเป็นบุคคลที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงพวกเขาเป็นเทพเจ้าแห่งดินแดนของตน ทั้งห้าเคยเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ ดังนั้นพวกเขาจึงมีกลิ่นอายของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่และพวกเขารู้ว่าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่หมายถึงอะไรออร่านี้เป็นธรรมชาติอย่างสมบูรณ์มากกว่ามีจุดมุ่งหมาย ผู้ฝึกตนจะต้องเป็นหนึ่งเดียวกับโลกในขณะที่ฝึกฝนสภาวะที่เหรินหวงไล่ตามคือการส่องแสงกับดวงอาทิตย์และดวงจันทร์มีอายุยืนยาวเช่นเดียวกับโลกและมีเจตจำนงของตนเองกลายเป็นเจตจำนงแห่งสวรรค์เจตจำนงของพวกเขาเป็นตัวแทนของเจตจำนงของโลกเป็นตัวแทนของวิถีและเป็นสภาวะสุดท้ายที่ผู้ฝึกตนแสวงหา แต่ตอนนี้เย่ฟู่เทียนรู้สึกถึงออร่าที่แตกต่างกันมากมันขัดกับทุกสิ่งที่เขารู้เกี่ยวกับการฝึกฝนพวกเขากลายเป็นหนึ่งเดียวกันและสำหรับพวกเขาพวกเขาได้รับการฝึกฝนจนถึงขีดสุดและควรเป็นตัวแทนของโลกของพวกเขาเองพวกเขาเป็นอิสระและเป็นตัวตนที่แท้จริงของพวกเขา ไม่มีทางในโลกนี้เย่ฟู่เทียนนึกถึงคำที่จักรพรรดิเซินเจียแกะสลักนี้เป็นสภาวะขั้นสูงสุดของการฝึกฝนหรือไม่ ในขณะที่เย่ฟู่เทียนกำลังครุ่นคิดจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ทั้งห้าไม่ได้วางแผนที่จะปล่อยเขาไปจักรพรรดิแห่งสวรรค์เจียงเงยหน้าขึ้นและมองขึ้นไปบนท้องฟ้าพลังศักดิ์สิทธิ์อันยิ่งใหญ่ผนึกท้องฟ้าไว้ทำให้ความเร็วของเย่ฟู่เทียนไร้ประสิทธิภาพเมื่อเขาพยายามจะเคลื่อนไหวเขาค้นพบว่าท้องฟ้าถูกผนึกโดยพลังศักดิ์สิทธิ์อักขระที่ไร้ขอบเขตส่องประกายด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์มันพราวมาก ร่างกายของเย่ฟู่เทียนส่องประกายด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์แสงสีเขียวล้อมรอบเขาและค่ายกลของเขาก็ปรากฏขึ้นเขาโบกมือให้ผู้ปกครองศักดิ์สิทธิ์ต้องการทำลายความว่างเปล่า การระเบิดยังคงดังอยู่ในอวกาศแต่ด้านล่างเขาราชาแห่งสวรรค์เจียงใช้ความคิดของเขาและเงาศักดิ์สิทธิ์ก็ปรากฏขึ้นมันฉายแสงอันศักดิ์สิทธิ์อันยิ่งใหญ่จากนั้นก็หายไปจากจุดนั้นมันยิงขึ้นอย่างสังหารแม้จะอยู่ไกล ปังแรงทะลุทะลวงที่น่าสะพรึงกลัวได้ทำลายพื้นที่เงาศักดิ์สิทธิ์สีทองส่องทะลุผ่านเงาของผู้ควบคุมศักดิ์สิทธิ์ที่เต็มท้องฟ้ามันทะลุผ่านการโจมตีของผู้ควบคุมศักดิ์สิทธิ์ผู้ควบคุมศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่อาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงมันถูกสร้างขึ้นโดยธรรมบัญญัติแต่ก็ยังไม่แข็งแรงพอมันไม่ได้อยู่ในระดับของพลังศักดิ์สิทธิ์ของจักรพรรดิสวรรค์เจียง แม้ว่าจักรพรรดิตงหวงตี้ห้าวและผู้ฝึกตนที่แข็งแกร่งคนอื่นๆจะเข้าใจพลังศักดิ์สิทธิ์มาก่อนแล้วก็ตามมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงสำหรับพลังศักดิ์สิทธิ์จากเทียนเซินแม้ว่าจักรพรรดิตงหวงหรือตี้ห้าวจะอยู่ที่นี่ผลลัพธ์ก็ยังเหมือนเดิม มันผ่านพ้นไม่ได้การใช้พลังศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขานั้นไม่มีใครเทียบได้กับจักรพรรดิตงหวงและทายาทคนอื่นๆนี่เป็นความแตกต่างในสถานะและไม่สามารถชดเชยได้ ร่างของเย่ฟู่เทียนถูกส่งไปอีกครั้งเขากระอักเลือดออกมาและรัศมีของเขาก็อ่อนลงแต่เขาก็ยังยืนอยู่ตรงนั้นสิ่งนี้ทำให้กลุ่มของจักรพรรดิเจียงสวรรค์ประหลาดใจเขาแข็งแกร่งขนาดนี้พวกเขารู้ว่าการโจมตีของพวกเขาแข็งแกร่งเพียงใดการโจมตีด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์ในปัจจุบันก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ใครบางคนสูญเสียความสามารถในการต่อสู้และทำลายวิถีในร่างกายของพวกเขา ในระยะไกลผู้ฝึกตนหลายคนมองข้ามไปหลายคนเป็นผู้ฝึกตนของส่วนเซี่ยวซีเหวยและอดีตอาณาจักรดั้งเดิมพวกเขาเคยประสบกับการสังหารหมู่มาก่อน ตอนนี้พวกเขาเห็นว่าเย่ฟู่เทียนไม่สามารถโต้กลับได้พวกเขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกหดหู่ มีเพียงไม่กี่คนที่โจมตีด้วยสถานะที่แข็งแกร่งนี้แล้วหรือพวกเขาเป็นเหมือนเทพเจ้าสวรรค์ ผู้ฝึกตนจากภูมิภาคอื่นก็รีบเร่งเช่นกันพวกเขาตกใจมากเมื่อเห็นเหตุการณ์บนท้องฟ้าห้าตระกูลเทพโบราณของแคว้นศักดิ์สิทธิ์มาตามล่าและฆ่า เย่ฟู่เทียน ครั้งหนึ่งเคยเป็นหกตระกูลเทพเจ้าโรนแต่เย่ฟู่เทียนได้กวาดล้างตระกูลเทพโบราณไปแล้วหนึ่งกลุ่มเมืองเทียนหยานและจักรพรรดิเทียนหยานถูกสังหารไม่น่าแปลกใจที่ห้าตระกูลเทพโบราณจะโจมตีพวกเขากังวลว่าพวกเขาจะเดินตามขั้นของจักรพรรดิเทียนหยานพวกเขาจะไม่มั่นใจจนกว่าเย่ฟู่เทียนจะถูกฆ่า ด้านล่างหลิงหลงซีชิเหยาและคนอื่นๆพยายามโจมตีแต่พวกเขาถูกหยุดพวกเขาไม่สามารถบล็อกการโจมตีได้จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่อีก4คนยังคงอยู่ที่นั่นโดยใช้พลังศักดิ์สิทธิ์โดยตรงเพื่อปิดกั้นเส้นทางของพวกเขาพวกเขายืนอยู่ในสถานที่ต่างๆและมองขึ้นไปที่จักรพรรดิสวรรค์เจียงพร้อมที่จะเห็นจักรพรรดิเจียงแห่งสวรรค์ฆ่าเย่ฟู่เทียน การโจมตีครั้งนี้ยังไม่เพียงพอเย่ฟู่เทียนค่อนข้างหวงแหนอย่างที่คาดหวังจากคนที่ครั้งหนึ่งเคยคุกคามตระกูลเทพโบราณแต่ไม่ว่าเขาจะแข็งแกร่งขนาดไหนเขาก็ยังคงเป็นมดสำหรับพวกเขาในตอนนี้เขาจะตายวันนี้ ดื้อรั้นจักรพรรดิสวรรค์เจียงกล่าวทันใดนั้นพลังศักดิ์สิทธิ์ก็ปกคลุมโลกอันกว้างใหญ่ความว่างเปล่าที่ไร้ขอบเขตเต็มไปด้วยรัศมีที่เฉียบคมอย่างยิ่งเงาศักดิ์สิทธิ์นับไม่ถ้วนปรากฏขึ้น เงาแต่ละอันสร้างขึ้นจากพลังศักดิ์สิทธิ์และเปล่งประกายด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถทะลุผ่านท้องฟ้าได้เงาศักดิ์สิทธิ์ต่อหน้าจักรพรรดิเจียงสวรรค์นั้นเป็นอย่างนั้นโดยเฉพาะมันลุกเป็นไฟด้วยลำแสงศักดิ์สิทธิ์10,000 ลำและแทงไปทางเย่ฟู่เทียน ไม่นะผู้ฝึกตนทุกคนที่อยู่นอกอาณาเขตคิดเมื่อเห็นสิ่งนี้หัวใจหลายคนสั่นสะท้านราวกับว่าพวกเขากำลังเฝ้าดูการทำลายล้างของเย่ฟู่เทียน ค่ายกลขนาดใหญ่ของเย่ฟู่เทียนปรากขึ้นบนท้องฟ้าเขายกพลังของผู้ปกครองศักดิ์สิทธิ์ในเวลาเดียวกันการก่อตัวของสวรรค์เชิงพื้นที่จำนวนนับไม่ถ้วนก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าวงล้ออวกาศขนาดใหญ่ดูเหมือนจะสามารถทะกลืนการโจมตีทั้งหมดได้อย่างไรก็ตามตรงกันข้ามกับแสงของเงาศักดิ์สิทธิ์ทุกคนรู้สึกถึงรัศมีแห่งความตาย ผู้ฝึกตนที่พิเศษและสดใสนี้อาจตายในการต่อสู้ครั้งนี้ถูกสังหารโดยเทพโบราณ5องค์ ไม่มีเสียงต่ำในท้องฟ้าเบื้องล่างมันอู้อี้อย่างมากบุคคลนั้นไม่ได้กรีดร้องเสียงนั้นเต็มไปด้วยโศกนาฏกรรมมันเป็นเสียงของผู้หญิงทั้งหมดใบหน้าที่สวยงามมากมายปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าเบื้องล่างและพวกเขาทั้งหมดมองขึ้นด้วยความสิ้นหวังพวกเขาไม่มีคุณสมบัติแม้แต่จะเข้าร่วมการต่อสู้ จู่ๆฝนก็เริ่มตกเม็ดฝนไร้ขอบเขตและตกลงมาราวกับว่าท้องฟ้ากำลังร้องไห้ในเวลาเดียวกันดาบศักดิ์สิทธิ์ก็แทงทะลุท้องฟ้าพุ่งเข้าไปยังห้องโถงใหญ่อย่างสังหารมันกระแทกกับบาเรียพอลังศักดิ์สิทธิ์เจาะเข้าไป แต่ในขณะเดียวกันง้าวศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดบนท้องฟ้าก็ทะลุผ่านเติมท้องฟ้าด้วยลำแสงศักดิ์สิทธิ์นับไม่ถ้วนลำแสงสีทองตัดส่วนโค้งในแนวนอนบนท้องฟ้ามันน่าตกใจมากแม้แต่โดมแห่งท้องฟ้าก็ยังถูกแทงทะลุ เย่ฟู่เทียนเป็นศูนย์กลางของการโจมตีสายตานับไม่ถ้วนได้รับการฝึกฝนมาที่เขาเห็นการโจมตีทำลายล้างนี้